หัวใจสำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนทำใบกี่รุ่นก็แล้วแต่ หรือว่าทำสารแล้วก็แล้วแต่นะครับ เรื่องเช็คโรคในสวนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ ต้นนี้ไปทั้งหมด 40 เข็ม โดยธรรมดาแล้วถ้าสภาพต้นมันไม่พร้อมนะครับ หรือมันไม่ไหวนะครับ การฝังเข็มก็เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาให้ต้นไม้ตุยได้ไวขึ้น แล้วอีกอย่างหนึ่งสำคัญที่สุดก็คือ ถึงแม้จะทำแผลไปแล้วก็ตาม ถึงแม้จะฝังเข็มไปแล้วก็ตาม ถึงแม้จะซ้ำยาไปแล้วก็ตาม สิ่งสำคัญคือการตรวจเช็ครอบ 2 และรอบ 3 รอบ 4
ถูกครับ
คือพูดง่ายๆคือตรวจเช็คไปเรื่อยๆนะ ถ้าเกิดเราปล่อยปละละเลยในเรื่องของการเดินสวนเมื่อไหร่สุดท้าย ก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เป็นภัยเงียบครับนะฮะสวัสดีครับ FC เกษตรเปิดใจทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในสวนที่ค่อนข้างจะเป็นโรคค่อนข้างเยอะ หัวใจสำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนทำใบกี่รุ่นก็แล้วแต่ หรือว่าทำสารแล้วก็แล้วแต่นะครับ เรื่องเช็คโรคในสวนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ ในสวนเนี่ยเป็นแปลงที่มีเชื้อไฟทอปธอร่ามีเน่าคอดินอยู่แล้ว แล้วก็มีกระบวนการจัดการเบื้องต้นนะครับ ผลปรากฏว่านะครับออกมา 2 แบบ แบบแรกคือตาย แบบที่ 2 ก็คือทรงกำลังทำอยู่ก็มีนะครับ เดี๋ยวผมอยากจะให้ดูอย่างนี้ว่าในสวนตรงนี้นะครับ อาการของโรคแต่ละแบบเนี่ยที่เราจะสังเกตเห็นนะครับก็คือ1นะครับ อันนี้เป็นมาก่อนระดับหนึ่งนะครับ ใบจะไม่มีออร่า แต่ว่าใบก็ยังค่อนข้างจะสดอยู่นะครับ จุดนี้เป็นจุดที่ทางเจ้าของเขาได้ทำไปเบื้องต้นนะฮะ ได้ทำไปเบื้องต้น แน่นอนว่าเข้ามาเช็คเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเสมอไปก็คือเป็นเชื้อไฟท็อปข้างบน แต่โรคจริงๆอ่ะอยู่ที่รากข้างล่างอยู่ใต้ดินนะครับหน้าคอดิน ร่วมกับเชื้อไฟท็อป ตรงนี้ฝังเข็มนะฮะ ผมลองนับให้ดูนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 ฝั่งโน้นอีก ต้นนี้ไปทั้งหมด 40 เข็ม โดยธรรมดาแล้วถ้าสภาพต้นมันไม่พร้อมนะครับ หรือมันไม่ไหวนะครับ การฝังเข็มก็เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาให้ต้นไม้ตุยได้ไวขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการฝังเข็มให้ยึดโยงกับคำว่าฝังเพื่อดักโรคนะครับ แต่การฝังเข็มที่เห็นอะไรเหมือนผมไหมครับ เป็นการฝังเข็มในจุดที่เนื้อเยื่อเสียหายในจุดที่เป็นเชื้อโรคเรียบร้อย ฝังนี่ฝังนี่เชื้อโรคนะครับ ฝัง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  แล้วก็มาฝังในตัวเชื้อ ฝังในตัวเชื้อ ฝังในตัวเชื้อ คำถามถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของดอกสว่านที่เจาะไปในตัวเชื้อแล้วไปเจาะอีกที่หนึ่ง สุดท้ายเชื้อตัวนี้ก็จะติดไปตาม ขี้ตะกันกับ หัวดอกสว่านนะครับหัวสว่านน่ะ สุดท้ายก็คือไม่รอดอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นหัวใจของการฝังเข็มก็คือฝังดักโรคในจุดที่มันดีไม่ให้ลามออกไปในจุดที่มันเป็นโรคไปหาเนื้อดีนะครับฝังดักเอาไว้ อย่างต้นนี้นะครับถ้าฝั่งนี้เสียฝั่งโน้นดีนะครับก็จะฝังดัก1 2 3 4 5 6 7 8 เข็มเท่านั้นแต่เนี่ยปาเข้าไป40 เข็มมีโอกาสทรุดนะครับ ทรุดจริงไหม ตายจริงหรือนะครับ เดี๋ยวมาดูกับผมอีกต้นหนึ่งนะครับ ตามมาด้านนี้เลยฮะ ต้นนี้ก็อยู่ในสภาพที่ทรงๆนะครับอยากจะให้ดูทั้งสองฝั่งนะครับ ใบฝั่งต้นที่เป็นโรคนะครับ ใบไม่มีออร่านะครับไม่มีออร่าเลยส่วนในต้นที่สดปกตินะครับ สีจะต่างกันเห็นไหมครับ ต้นนี้เป็นเน่าคอดินแล้วก็เป็นเชื้อไฟท็อป ส่วนต้นด้านขวามือของผมเนี่ยนะครับ ปกตินะครับสีใบจะต่างกันชัดเจนนะครับ ตรงนี้ใบก็ยังไม่ได้สลดนะครับแต่สีใบไม่มีออร่าแล้วนะครับไม่สดละอ่ะทีนี้ อยากจะให้ตามมาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ สองต้นนะครับ สองต้นที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับดูตรงนี้ก่อน ต้นนี้นะครับก่อนหน้านี้ใบยังมีความสดอยู่นะครับ อาจจะไม่มีออร่ามากนะครับแต่ใบยังสดอยู่ ส่วนต้นนี้ นะครับก็เหมือนกันนะครับแต่ท้ายที่สุดปัญหามันเกิดขึ้นอย่างนี้นะครับ ใครๆเขาก็อยากจะหายจากโรคเชื้อไฟท็อปอยากจะหายจากเน่าคอดินแต่การวิเคราะห์โรคครั้งแรกนะฮะ ต้องเข้าใจให้ถ่องแท้ก่อนนะครับการวิเคราะห์โรคครั้งแรกว่ามันเป็นเชื้อไฟท็อปจริงไหมหรือว่าเป็นเน่าคอดิน ถ้าเรา ตัดสินใจว่ามันเป็นเชื้อไฟท็อปก็คือข้างบน ท็อปไอ้ต้นแตกยางไหลนะครับแล้วก็มานำแผลแล้วก็ฝังเข็มอย่างเงี้ยนะครับโอเคนะครับถ้าฝังเข็มไม่มากก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าฝังมากปุ๊บนะครับตัวยาจะเข้าไปอุดท่อน้ำท่ออาหารแบบเฉียบพลันนะครับก็ถือว่า มองอีกมุมหนึ่งภาษาชาวบ้านก็คือท่อน้ำท่ออาหารมันถูกตันและแทนที่ไปด้วยตัวยานั้นๆนะครับสุดท้ายก็คือดูดอาหารดูดน้ำขึ้นไปไม่ได้ ปัญหามันอยู่ข้างล่าง ลองวิเคราะห์ดูดีๆแล้วใต้ดินลงไปนี่คือเป็นเชื้อ ที่ทำปัญหาให้กับเราที่สุดเลยนะครับส่วนข้างบนแก้ไขง่าย แต่ตรงเนี้ยที่เจอก็คือฝังเข็มโดยรอบแล้วเข็มมันหนักมากนะครับฝังไปประมาณ40เข็ม ต้นนี้สุดท้ายนะครับทานกำลังของตัวยาที่ฝังลงไปไม่ไหวนะครับ แล้วก็วิเคราะห์ไม่ขาดว่าข้างล่างเป็นเน่าคอดินร่วมนะครับส่วนตัวเชื้อพอฝังไปเสร็จปุ๊บเอาไม่อยู่นะครับเชื้อปะทุขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เป็นเชื้อไฟท็อปเรียบร้อยทั้งๆที่ฝังเข็มดัก นะฮะเพราะฉะนั้นตัวยาที่ฝังเข็ม สันนิษฐานได้เลยว่าไม่มีประสิทธิภาพพอนะครับอันนี้คืออีกต้นหนึ่งอยากจะให้ดูอีกต้นหนึ่งนะครับ รุนแรงเหมือนกันทั้งสองต้นเนี่ยนะครับ ต้องจำหน่ายนะครับ ลาโลกไปแล้วหาสายพันธุ์ใหม่มาปลูกทดแทนได้เลย อ่ะทีนี้ มาดูต้นนี้นะครับเกิดจากการวิเคราะห์ของ เจ้าของสวนเองหรือคนที่มาทำแผลให้นะครับ เป็นเน่าคอดินแล้วก็มีต้นแตกยางไหลข้างบนก็คือเป็นท็อปนะครับนะฮะ ตรงนี้เยิ้มนะครับมีมอดเจาะนะครับโอเคแน่นอนมอดมาเจาะหลังจากที่มันเป็นเชื้อไปเรียบร้อยแล้ว เป็นเน่าคอดินแต่ไม่ยอมขุด เพื่อไปเจอแผลนะครับเพื่อไปหาแผลแล้วก็ทำแผลให้หายนะครับแล้วมาฝังเข็มดักโดยรอบ ฝังเข็มดักท่อน้ำท่ออาหารไว้ดูดไปก็ไม่ได้นะครับสุดท้ายราดยาไปแห้งหมดจากจุดที่จะเป็นเนื้อดีอย่างเส้นนี้นะครับผลปรากฏว่า เสียเรียบร้อย ดักรอบ1ชั้น2ชั้น3ชั้นนะครับ แล้วข้างบน <laughs> ก็ไม่ยอมมีอันนี้นะก็ไม่ยอมทำสุดท้ายก็เชื้อก็วิ่งลามขึ้นมานะครับลามขึ้นมาถึงข้างบนนะครับ อันนี้อันตรายที่สุด บอกได้เลยว่าถ้าทำแบบนี้นะครับมีโอกาส พังนะครับมีโอกาสตายสูงนะครับเพราะฉะนั้นการทำโรคที่ดีที่สุดก็คือ การทำแผลให้ตรงจุดและวิเคราะห์ให้ขาดว่ามันมีตัวเน่าคอดินอยู่ด้วยไหมแล้วก็มีเชื้อไฟท็อปอยู่ด้วยไหมถ้ามีเชื้อไฟท็อปทำแผลให้เสร็จนะครับแล้วก็ฝังเข็มดัก รอบแผลเอาไว้ก็พอนะครับแล้ว ในเรื่องของเน่าคอดินต้องขุดนะครับตามไปให้เห็นจุดช้ำตามไปให้เห็นแผลที่รากแต่ละช่วงของรากนะครับ ส่วนเชื้อจะลึกขนาดไหนก็ต้องขุดตามลงไปให้เห็นนะครับ เดี๋ยวเราไปตามดูกันว่าทีมงานของทรัพย์สิรินะครับที่เขาทำแผลนะครับ ส่วนมากเขาทำร้อยหายร้อยแต่ต้นแบบนี้เราไม่ทำนะฮะ ปล่อยมีโอกาสตายอยู่แล้วไม่ทำไม่ทำก็ตายนะครับโอเคเดี๋ยวตามไปดูฝั่งโน้นครับ นี่แหละครับคือเป็น หัวใจหลักในการทำสวนว่า ในช่วงที่เราสะสมอาหารมาดีในช่วงที่เราดูแลต้นมาดีนะครับความสวยงามนะครับ มันทำให้เราชะล่าใจได้นะครับเพราะฉะนั้นการเดินสวนเนี่ยผมถึงบอกไว้ว่าการเดินสวนตรวจโรคที่ต้นนะครับวันนี้เดินอาจจะไม่เจอนะครับ วันอาทิตย์หน้าเดินอาจจะไม่เจอแต่นะครับถ้าเกิดเราปล่อยปละละเลยในเรื่องของการเดินสวนเมื่อไหร่สุดท้าย ก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเป็นภัยเงียบครับนะฮะไม่เกิดที่ดินใต้ดินก็เกิด บนดินขึ้นมาเป็นเชื้อไฟท็อปนะครับต้นแตกยางไหล จุดนี้ทีมงานของทรัพย์สิรินะครับเขาได้ทำการ ขุดเช็คนะครับ วิเคราะห์เบื้องต้นแล้วว่าเป็น เน่าคอดินนะครับร่วมกับเชื้อไฟท็อป นะฮะ ครับ ตรงนี้จะนำทีมด้วย น้องเล็กแล้วก็ผู้ใหญ่กี้นะครับที่ไปจัดการในเรื่องของการดูแลรักษา ไม่ว่าจะเป็นเน่าคอดินนะครับเป็นเชื้อไฟท็อปแล้วก็ฝังเข็มนะครับ ผู้ใหญ่กี้ครับ
ครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี FC เกษตรเปิดใจอีกครั้ง
สวัสดีครับ
ครับวันนี้ผู้ใหญ่กี้นำทีมนะครับมาในแปลงนี้ส่วนน้องเล็กอยู่อีกแปลงหนึ่งนะครับ
ครับใช่
มาดูทีมงานว่า โอ้โหขุด ตะบี้ตะบันขุดเลย
ใช่ครับ
ครับ อยากจะให้ผู้ใหญ่กี้เนี่ยอธิบายให้FC เกษตรเปิดใจได้รู้ว่าทำไมเรา ถึงต้องทำขนาดนี้ทำไมถึงต้องขุดอะไรขนาดนี้ มีความสำคัญขนาดไหนฮะ
มีความสำคัญมากครับ
ครับ
ในการที่จะต้องขุดเพราะว่า คือเชื้อเน่าคอดิน บวกกับไฟท็อป คือมันลงไปที่รากลงใต้ดินครับ
ครับ
เราไม่สามารถที่จะเทยาลงไปแล้ว เพื่อรักษาโรคตรงนั้นได้ฉะนั้นการขุดก็คืออย่างที่เห็นนะครับ คือขุดตามราก
ขุดตามราก
ตามโคนนะครับเนี่ย
ครับ
อันนี้ยังเหลืออีกนิดนึงจะเริ่มเจอ
เนื้อดีไหม
เนื้อดีแล้ว
เนื้อดี
ก็จะขุดลงอีกนิดนึง
ครับ
รากเหมือนกันครับ
ไอสีแดงๆดำๆนี่คือเชื้อ
ใช่ครับ
ชำ อันนี้เสีย
เสียแล้วครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
เราขุดลงไปเจอรากแล้วเนี่ย พี่กี้บอกหน่อยได้ไหมว่าจำเป็นต้องขูดเหมือนที่ต้นไหมหรือยังไง
อ๋อไม่ครับเพราะว่าที่ พูดง่ายเปลือกที่รากนี่จะบางมากครับ
ครับ
คือจะขูดแค่ผิวๆเหมือนเราทำความสะอาดคือเหมือนกับว่า เอาดินออกจากตรงรากให้หมดนะครับ
โอเครู้เรื่อง
คือขูดบางๆ
ทำความสะอาด
ใช่ครับเพื่อจะกรีดร่องห่างๆแล้วก็เพื่อให้ยาลงไปตรงนี้ให้ครอบคลุมทั้งหมด
ครับ ครับ ให้มันถึงเชื้อโรค
ใช่ครับ
ถูกไหม
ครับ
โดยปกติแล้วของ ทีมทรัพย์สิรินานี้เขาไปทำเนี่ย เวลาตามเชื้อโรคเนี่ยพี่เอกกี้ จากต้นเนี่ย ไปไกลขนาดไหนสมมติว่ารากมันใหญ่มากมันจะมีไปไกลขนาดไหนไปสุดปลายรากไหมหรือว่าจะมีแค่ทรงพุ่มหรือว่า
อ๋อบาง ก็คือถามว่าสุดปลายรากไหมตรงนี้เราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่กำหนดว่าตายตัวว่าจะต้อง
ในทรงนี้
ไปแค่นี้หรือแค่นี้ไม่เหมือนกับการใส่ปุ๋ยที่จะต้องเน้นรอบทรงพุ่มไป แต่การทำเชื้อเนี่ยครับตามจนสุดเชื้อครับ
ตามให้สุดเชื้อ
ใช่ครับ
โอเค
เชื้อโรคถึงไหนตามไปถึงนั้นครับ นี่แหละครับคือมันจะได้ผลและได้ประสิทธิภาพแบบ
แต่โดยทั่วไปที่ผมมาเฝ้าสังเกตการณ์เนี่ยคือว่า โรคส่วนใหญ่จะอยู่ใกล้ต้นที่สุด
ถูกต้องครับ
โรคที่เกิด
ครับ
ตามรากนะฮะ
ครับ
แล้วถัดจากเนี้ยออกไปก็คือปลายรากก็จะดี
ปลายรากจะดี
แต่สุดท้ายก็คือปลายรากเนี่ยมันดูดน้ำดูดอาหารมาไม่ได้
ใช่ครับ
มันก็รอวันตายอยู่ดี
เหมือนกันครับเหมือน
ถ้าเราไม่ขุดลงไปถูกไหมฮะโอเคส่วนข้างบนนะครับนอกจากรากที่เราจะต้องขุดลงไปตามดูเชื้อดูโน่นนี่นั่นเพื่อที่จะ
มันจะไปใช่ครับ
เอายาให้ถูกกับแผลเอายาไปให้ถูกกับตัวโรคโดยตรง
ครับ
โดยไม่มีดินเนี่ยมาเป็นตัวขวางกั้นหรือมาเป็นตัวล็อกประจุหรือว่าล็อกเขาเรียกว่าความเป็นพิษของยาไว้เอางี้แล้วกันเนาะ
ใช่ใช่ ครับ ครับ
ข้างบนเนี่ยผู้ใหญ่กี้ ทำการขูดไหมหรืออะไรยังไงฮะ
ข้างบนนี้จะขูดแต่จะขูดเยอะกว่าที่รากเหมือนที่คุยเมื่อกี้นะครับ
ครับ อืม
คือให้เห็นแนวเชื้อ
ครับ
ให้เห็นแนวเชื้อโรค
ครับ
อย่างน้อยๆหนึ่งฝ่ามือหรือเกินไปอีกนิดนึงได้
ครับ
คือให้เลยไป เพื่ออะไรเพราะว่าเราไม่ได้ลอกเปลือก
อ่า
เพราะเราจะไม่เห็นเชื้อในด้านใน ฉะนั้นเราเผื่อไว้
อืม
เพราะว่าการลอกเปลือกจริงๆมันก็เหมือนกับไปลอกท่อน้ำท่ออาหารหมด
ถ้ามันมีจุดที่ดีอยู่สมมตินะถ้ามันมีจุดที่ดีอยู่แต่ถ้าเกิดว่ามันเสี่ยงจริงเราก็ต้องเอาออก
ใช่ครับ อ๋อ
ถ้าดำจริงเอาออก
ถ้าเน่าแบบเยอะๆจริงๆก็
โอเค
ตรงนั้นเราเอาออกอยู่แล้ว
ถ้ามันมีโอกาสหรือว่ามีจุดที่ดีอยู่ก็แค่
ครับ
ขูดแล้วก็กรีดใช่ไหมฮะกรีดแล้วก็เพื่อให้เกิดความมั่นใจจริงๆว่าเราไม่เจาะตรงเชื้อหรือว่าไม่
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าถ้าเราฝังเข็มจะต้องไม่เจาะตรงเชื้อเราก็เผื่อไว้ถูกไหม
ใช่ครับ
โอเคหลังจากนี้เราใช้ ยาตัวไหน ที่ทำการ ราดแผลลงไป
ยาตัวที่ใช้นะครับของทีมงานเราก็คือจะเป็น โพพาโมคาบไฮโดรคลอไรด์ก็คือถ้าเป็นชื่อของ
ชื่อการค้าเลยอ่ะ
ชื่อการค้าก็คือ จีโมคาบโกครับ
อัตราการใช้ยังไงฮะผู้ใหญ่
ตัวนี้ครับ อัตราการใช้ถ้าเกิดเราไม่หมายถึงว่าเราฉีดสเปรย์หรือจะใช้แบบไหนก็แล้วแต่นะไม่ว่าจะเป็นฟ็อกซี่หรือสเปรย์ถังสะพายที่ชาวบ้านรู้จักกันก็จะใช้ในอัตรา200
ครับ อ่า
ซีซี นะครับ200 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตรนะครับ
ครับ
แล้วก็ผสมพวกยาฆ่ามอดไปด้วยนะครับ
ถ้ามีมอด
ครับถ้ามีมอดใน
ถ้ามีมอดผสมยาฆ่ามอดไปด้วย
บางสวนครับ
ก็เขาเรียกว่าผสมเสร็จปุ๊บเนี่ยต้องมาราดทุกเส้นนะครับ ถูกไหมฮะ
ใช่ครับที่เราทำไว้
ทุกจุดที่เราทำแผลเอาไว้
ครับ
นะครับ
ตอนนี้ก็ขุดเนี่ยใกล้จะเสร็จแล้วต้นเนี้ยใกล้แล้วแต่ว่า ก็เหลือเก็บงานนิดหน่อยแล้วก็ทำความสะอาดแผล
ครับ
แล้วก็เช็คดู ให้โรคให้ขาดให้ได้ว่าถึงไหน
โอเค
แล้วก็กรีดเพื่อใส่ยา
ก็ใส่ยา
ครับ
จบจากตรงนี้นะครับจบจากตรงนี้ผู้ใหญ่ เราจะต้องทำการฝังเข็มถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ทีนี้ตำแหน่งเข็มเนี่ยที่จะฝังเนี่ยแน่นอนว่าเมื่อกี้เราคุยถึงรัศมีโลกเนี่ย
ครับ
จะฝังตำแหน่งไหนฮะ
คือเราต้องดูเชื้อ คือให้เห็นนะครับว่ารอบต้นเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่เชื้อมันก็จะขึ้นเป็นแหลม
เป็นพีระมิด
เป็นพีระมิด
ประมาณนั้น
ก็คือสิ่งสำคัญเลยคือจุดสุดยอดของพีระมิดก็คือ
สุดยอด หัวเชื้อ
หัวเชื้อครับห่างขึ้นไปอย่างน้อย1ฝ่ามือหรือฝ่ามือครึ่งครับขึ้นไป
หนึ่งฝ่ามือ
นะครับสมมุติว่าฝังตรงนี้เสร็จแล้วสมมุติว่าเชื้ออยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ฝังนี้
ครับ โอเค
แล้วก็อันนี้เราก็จะไล่ลงมาดักเชื้อก็คือด้านข้างลงมา
ดักเชื้อด้านข้างโดยให้ห่างจากเชื้อหนึ่งฝ่ามือเหมือนกัน
ครับครับ ครับเหมือนกันครับคือรอบต้นเลยครับใช่ครับ
โอเค ตามนี้ เป็นอันเข้าใจนะครับเป็นอันเข้าใจถูกต้องทีนี้
ครับ
หลายคนเขาก็ถามมาผู้ใหญ่ว่า เรา ทำแผลแบบเนี้ยไปเสร็จราดยาไปเสร็จเรียบร้อยฝังเข็มไปเสร็จเรียบร้อยไอ้ที่ขุดอยู่เนี่ยเป็นหลุมเบ้อเร่อเนี่ยจะทำยังไง
คือ ไม่ต้องกลบดินนะครับ
ไม่ต้องกลบใช่ไหม
ครับปล่อยเลยครับเพราะว่า
โอเค คือปล่อยไว้
ครับเพราะว่าถ้ากลบดินเนี่ยเพราะว่าเชื้อมันก็ยังถือว่ายังไม่หายขาดบ้าง
ยังมีโอกาสปะทุถูกไหมฮะ
ยังมีโอกาสปะทุ
โอเคงั้นก็คือทำเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็คือเราไม่ต้องกลบ
คือ วิธีการแก้ก็คือเปิดร่องน้ำครับ
ครับ เปิดร่องน้ำอันนี้สำคัญหัวใจหลัก
ครับเปิดร่องน้ำ
นะครับ ต้องเปิดร่องน้ำเพื่อป้องกันน้ำขังถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
น้ำก็จะไหลออกไปตามเส้นทางนี้หลายมุมฮะฝั่งโน้นก็เปิดไปฝั่งโน้นนะฮะ
คือ
ฝั่งนี้ก็เปิดมาตามร่องนี้ อันนี้กันเลยนะเนี่ยใช่ไหม กันตัวเอง <laughs> ถ้ามันทำแล้วถ้ามันก็สมมติว่ามันแห้งนะ สมมติว่าไม่ต้องสมมติว่ามันแห้งอยู่แล้วแต่ว่าเกิดว่า ฝนตกลงมาแล้วมีน้ำขัง
มันก็
เกมไหม
เกมเหมือนเดิมครับ
เกมเหมือนเดิม
ต้องเอาน้ำออกให้ได้
ต้องเอาน้ำออกให้ได้โอเคอันตรงนี้ก็ถือว่าเป็นหัวใจหลักสำคัญอีกตัวหนึ่ง
คือ ครับ คือจะทำไงก็แล้วแต่จะต้องไม่มีน้ำขังอย่างตรงเนี้ยก็เหมือนกับเป็นหลุมอยู่แต่เราก็ต้องเปิดลงไป
นะครับ ครับ เราก็ต้องเปิดตรงนี้ออกไป
ใช่ครับ
ทีนี้ ราดยาลงไปเสร็จฝังเข็มเสร็จเรียบร้อย กี่วัน มาซ้ำถึงจะดี
กี่วันก็ประมาณ 3-4 วันนะครับ
3-4 วันนะครับ
ครับ 3
3-4 วันนะครับหลังจากที่เราทำแผลอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับทำร่องระบายน้ำราดเสร็จเรียบร้อยฝังเข็มเสร็จเรียบร้อยอย่าให้เกิน4วันนะครับกลับมาซ้ำในอัตราเดิมนะครับ ตัวจีโมคาบโกนะครับ200 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรนะผู้ใหญ่นะ
ใช่ครับ
โอเค เขาเรียกว่าที่ทำแบบเนี้ยเท่าที่ทำมาทั้งหมดเนี่ย ผมเชื่อว่าไม่ต่ำกว่าเป็นพันต้นนะเนาะ
ใช่ครับ
โอกาสหาย กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
โอกาสหายจากที่ทำมาเนี่ย
ครับ
ก็ ถึง 80% นะครับ
80-90% อย่างนี้ดีกว่านะครับแต่คำว่าโอกาสที่จะเป็นมันก็ขึ้นอยู่การดูแลหลังจากที่เราได้ทำแผลลงไปแล้วขึ้นอยู่กับเจ้าของ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับคือถ้าจากที่ ถ้าเจ้าของ ทำตามเราที่หมายถึงว่า
ครับ
ใช้ยาในอัตราที่เราบอกไว้ แล้วก็ซ้ำในรอบ2เนี่ยโอกาสหายสูงมากครับ
ซ้ำซะ ครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งสำคัญที่สุดก็คือถึงแม้จะทำแผลไปแล้วก็ตามถึงแม้จะฝังเข็มไปแล้วก็ตามถึงแม้จะซ้ำยาไปแล้วก็ตามสิ่งสำคัญคือการตรวจเช็ครอบ2และรอบ3รอบ4 คือพูดง่ายๆคือตรวจเช็คไปเรื่อยๆนะหยุดไม่ได้เรื่องนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นต้นที่ดีต้นที่ทำแผลไปแล้วต้นที่
ถูกครับ
สุ่มเสี่ยงหรือในพื้นที่สุ่มเสี่ยง ยิ่งจำเป็นนะครับพื้นที่สุ่มเสี่ยงก็คือพื้นที่ลุ่มนะครับมีโอกาสน้ำขังมีโอกาสน้ำที่จะไหลพัดผ่านไป
ใช่ครับ
ละลาบเดียวกันอ่ะผ่านเข้าไปอ่ะอันนี้อันตรายนะครับ
ใช่ครับ
โอเคครับในเรื่องของ การทำแผลก็อยากจะให้พี่น้องเกษตรเปิดใจได้รับรู้ว่า หลายท่านเนี่ย ฟังจากเราแล้วไปทำปรากฏว่าไม่หาย เพราะว่าเอายา ที่ว่าดีอะไรก็แล้วแต่นะครับ เทลงไปนะอย่าลืมนะ พระแม่ธรณีเรานะครับประจุดินเหนียวนะครับอนุภาคดินเหนียวไม่ใช่อนุภาคดินเหนียวนะครับเขาไม่ยอมให้ สิ่งที่เป็นพิษนะครับ ผ่านลงไปได้เลย อนุภาคดินเหนียวจะถูกตรึงนะจะตรึงยาทุกตัวจะตรึงความเป็นพิษไว้ทุกตัวนะครับ เราต้องทำแบบนี้ด้วยเหตุผลที่ว่าไปทั้งหมด
ครับ
นะครับ
ครับ
ไม่ฉะนั้นแล้วยาที่เรามีจะไม่สามารถลงไปถึงตัวเชื้อข้างล่างได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้ผมคาดการณ์ว่าอีกประมาณสักครึ่งปี เกิดการทับถมใบโน่นนี่นั่นอะไรขึ้นมานะครับ ฝนตกชะล้างลงมาก็จะเริ่ม ตื้นเขินขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับขึ้นมาเรื่อย
ระบบรากชุดใหม่ก็จะแตกออกมา ซึ่ง
ๆครับ
ทุกจุดนะครับ ทุกจุดสามารถแตกออกมาเป็นรากฝอยได้นะครับ ในอนาคตนะฮะ เดี๋ยวตรงนี้เราทำไว้ เรามาตามกันในคลิปหน้านะครับว่าจุดที่เราทำนะจะมีการแห้งแล้วก็มีการพัฒนาการที่ดีขึ้นไหมนะโครงสร้างต้นหรือว่าใบอะไรเงี้ยเสร็จแล้วต้นไม้จะตอบโจทย์ไหมนะครับ เราตามมาดูกันว่าจะหายแล้วเป็นปกติ ได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ เอาละครับวันนี้ ก็ถือว่ามีสาระพอสมควรนะครับในเรื่องหัวใจหลักนะครับ ในการเดินสวนสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการตรวจเช็คโรคนะครับ พอตรวจเช็คเจอต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่าเป็นเน่าคอดินหรือเป็นเชื้อไฟท็อปนะครับ พอวิเคราะห์ตกอย่างนั้นแล้วนะครับ ต้องมาทำวิธีให้ถูกต้องก็คือ 1 ถ้าเป็นเน่าคอดินต้องขุดลงไปนะครับ อย่างที่ผู้ใหญ่กี้ทำ
ครับ
ขุดลงไปเสร็จปุ๊บนะครับ มีการถากให้แผลเปิดก็คือทำความสะอาดแผลนั่นเอง
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็ราดด้วยตัวจีโมคาบโกนะครับ200 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรราดให้ทั่วนะฮะราดให้ทั่วนะครับ เสร็จแล้วก็ฝังเข็มดัก
ครับ
ในเรื่องของสเปค สูตรการฝังเข็มนะครับ เดี๋ยวเอาไว้คุยกันในคลิปหน้านะครับ
ครับ
ถ้าคุยคลิปนี้หมดเดี๋ยวไม่มีอะไรจะคุยนะครับก็ถือว่าทั้งหมดทั้งมวลถือว่าเป็นสาระดีๆนะครับสำหรับวันนี้ผมกับพี่กี้ต้องขอตัว กันไปทำงานก่อนนะครับ
ครับผม
เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ